ไม่ไหวบอกไม่ไหว โอเคนะ เอา กินไปแล้วกินไปแล้ว อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
การจะตกเลย เดินก่อนยับไป แบงค์นิ่งหน่อยแบงค์ ไปเดินไปแบงค์นิ่งหน่อยแบงค์
เอาอีก
แบงค์นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
แบงค์แบงค์คางมันเปิดแบงค์
ไหวเปล่าไหวเปล่า ยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้าย เดินที่เดินเลย เดินไป
ไม้พอ
เดี๋ยวเพิ่มไปอีกครึ่งนึง
เอาเพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่ง
ไหนมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว อย่ามั่วอย่ามั่วเอาเอา ไอ้การอย่าอย่าก้มดิเฮ้ยเงยดิ เออ ไอ้การเอาเอา
ดีแล้วแต่ดีแล้ว